สวัสดีครับสมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับวันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆังเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะ เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจิตรนฤมล เป็นพระที่มี เนื้อมวลสาร เป็น เนื้อเรียกว่า ขี้ธูป ในพระอุโบสถวัดระฆังในครั้งกันนั้นนะ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านนำมาเป็นมวลสาร ในเนื้อ สมเด็จ องค์นี้นะจะให้เพื่อนสมาชิกได้ดู สมเด็จบล็อกของช่างหลวงวิจิตรนฤมลเป็นยังไงเนี่ยพ่อใหญ่มหาเคยบอกแล้วนะองค์นี้ไม่ใช่ พิมพ์เจดีย์นะเพื่อนสมาชิก นะ หลวงวิจิตรนฤมลหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์หลวงวิจารณ์เจรนัย มาในยุคปลายเนี่ย รูปทรง เขาก็จะสวยแบบช่างหลวงจะไม่เหมือนพิมพ์ชาวบ้านนะ พ่อใหญ่มหาก็กล่าวไว้หมดแล้วถ้าจะกล่าวอีกก็จะเป็นการซ้ำความเดิมให้รู้ว่า องค์เนี้ยเป็นบล็อกของช่างหลวง วิจิตรนฤมล เนื้อมวลสารหลักก็ นี่แหละครับ ปูนเปลือกหอยนี่แหละแต่ว่าจะมี ขี้เรียกว่าขี้เถ้านะหรือว่าขี้ธูป มวลสารที่เป็นขี้ธูป ขี้เถ้าในพระอุโบสถวัดระฆังครั้งเก่าก่อนนะ ท่านนำมา ผสมลงเป็นมวลสารนะ นี่คือองค์นี้ นี่คือด้านข้างนะ ด้านข้าง แล้วก็ ด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ย เราจะเห็นเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเป็นหลุมเล็กๆนะ ขจายอยู่ทั่วองค์พระเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ จับเนี่ยเย็นมือนะองค์เนี่ยจับแล้วเย็นมือฉ่ำ ฉ่ำมากองค์เนี้ยจับแล้วฉ่ำเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่คือด้านข้าง นี่คือด้านหน้านะ นี่คือด้านหน้า เดี๋ยวจะให้เพื่อนสมาชิกดูใกล้ๆขยายด้วยกล้อง 10x อันนี้เราดู เต็มองค์แล้วนะเรารู้แล้วว่ารูปทรงนะ รูปทรงกายภาพ ของหลวงวิจิตรองค์นี้เป็นยังไง เรามาดูใกล้ๆนะ เรามาดูใกล้ๆแล้วเนื้อ พระ ท่านจะเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เวลาเราดูพระสมเด็จเราก็ ศึกษานะเพื่อนสมาชิกแต่เนื่องจากว่าองค์นี้เคยลงรักนะ ลงรักแล้วก็ ปิดทองไว้นะ หลายท่านก็บอกว่า เป็นแร่ทองคำเลย แต่พระยามหาดูแล้วนี่เป็นการลงรักไว้นะ ลงรักไว้ แล้วก็ปิดทองคำ เอาทองคำเรียกว่า เป็นทองคำเปลวในยุคครั้งกนู้นนะ มาปิดไว้ แต่เนื่องจากกาลเวลาผ่านไป หลายสิบปีนะ ผิวพระก็เปิดออกก็จะมีรูปร่างรูปทรงเป็นลักษณะแบบนี้นะเพื่อนสมาชิก ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะ กล้องขยาย 10x ธรรมดานี่แหละเพื่อนสมาชิกก็อาจจะดูราคาไม่แพงนะ แต่พอดูได้นะ แต่พอดูได้ ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะ เนื้อนี่ แตกเรียกว่า ถ้าแตกนี้เรียกว่าแตกลายสังคโลกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราเห็นจุดๆเล็กๆเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะ เนี่ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณ จุดเล็กๆเนี่ยขาวๆเนี่ย นะ เนื้อผงพุทธคุณ เนี่ยเราจะเห็นเป็น ลักษณะ เป็นลักษณะปริแยกนะ เป็นลักษณะปริแยกแตกร้าวรานเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูความงามเห็นไหมครับ ความงามดูซุ้มระฆัง ลักดำได้หลุดออกแต่ว่าเราก็จะเห็นเป็น เม็ด เล็กๆขาวๆจ้ำๆแดงๆฝังอยู่ด้านในอย่างนี้นะ อันนี้ก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมังผงอติเจผงตีนิซึ่งเหนะแล้วเราดูใกล้ๆ เห็นไหมครับเนี่ยดู ใกล้ๆนี่งามคลาสสิกมากนะ ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งดูงาม ดูทองคำ ทองคำ ที่ติดอยู่นะ เรียกว่าลงรักดำแล้วก็ ติดทองคำอยู่ด้วยนะ ทองคำเปลว หลุดออกไปแบบธรรมชาติเนี่ยเรายังเห็นความฉ่ำของคราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับนี่ ความฉ่ำของคราบน้ำมันตังอิ้ว สวยงามเป็นธรรมชาติ เราดู เนื้อด้านในเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเราจะเห็นความงาม เนี่ย ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัทมังผงอิติเจผงตีนิซึ่งเหนก็ยังฝังอยู่ด้านในนะครับ ฝังอยู่ด้านในเนื้อพระเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอยู่เลยนะครับเนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็นไหมงามไหมครับเนี่ย ที่เราเห็นเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างนี้คือคราบน้ำมันตังอิวนะ แล้วก็ผงพุทธคุณ ดูแร่ทองคำนะ ดูแร่ทองคำเนี่ยเป็นสายเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เป็นสายเป็นธรรมชาตินะ งามเป็นสายงามเป็นธรรมชาติเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูแล้วในมหัศจรรย์นะเนี่ย ฉ่ำนวล พระแท้เนี่ย พระแท้ดูง่ายนะมาดูด้านหลังนะเพื่อนสมาชิก เห็นไหมครับ เราจะเห็นเป็น สีฟ้า ผงพุทธคุณ ฉ่ำนวลเลยนะ เราดูแล้วเนี่ยโอ้โห งาม ดูแล้วผ่อง ดูเนื้อด้านในสมเด็จวัดระฆังสิเพื่อนสมาชิก นี่คือขยายให้เห็นแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็น ลักษณะเม็ดพระธาตุเนี่ยฝังอยู่ด้านใน นี่คือด้านข้างเขาด้านข้างเขาก็จะไม่คมนะ เขาก็จะมนๆทื่อๆลักษณะออกมาอย่างนี้นะด้านข้างเขา เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนี่คือด้านหลังนะ ด้านหลังพระสมเด็จ งาม โอ้โหแบบดูแล้วนี่คลาสสิกมากนะเพื่อนสมาชิกดูเนื้อสิครับ คือเนื้อสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาดูง่ายนะเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกพระแท้ก็ดูง่ายนะ ดูสิครับ ถ้าท่านเห็นเนื้อด้านหลังนะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านหน้าอย่างเงี้ยโอ้โห แท้ตาเปล่าเลยนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกเนี่ยเขาจะฉ่ำๆนวลๆดูแล้วแบบนุ่มตาสะอาดตาดูแล้วคลาสสิกนะส่องเลยไม่อยากวางนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับเราดูเห็น เม็ดหยกไหมครับเนี่ยนะ ดูส่องอย่างเงี้ยไม่อยากจะวางนะ เนี่ยความงาม เราก็จะเห็นเป็นเม็ด เราก็จะเห็นเป็นเม็ด เหล็กไหลนะ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำใช่ไหมครับเนี่ยนะ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ โอ้โห ใน รอยร้าวอ่ะ ในรอยร้าวเราก็จะเห็นเป็น เนี่ย คราบนะ คราบน้ำมันตังอิ้วนะ เนี่ย เพื่อนสมาชิกดู ดินหลักเมืองนะ ดินหลักเมืองก็มีเนี่ยเราเรียกว่าดินหลักเมืองนะครับ ดินหลักเมืองเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้างนะ เนี่ยดูด้านข้าง สวยงาม ชัดเจนเลยเม็ดนี้นะอันนี้เรียกว่าเม็ดพระธาตุ หินศิลาที่คุณนะแต่ว่าพ่อใหญ่มหาเรียกว่าเม็ดพระธาตุ นี่คือด้านข้างนะครับ เนี่ยก้อนผง เนี่ยก้อนผงพุทธคุณนะ ก้อนผงพุทธคุณ เราเห็นเม็ดแดงไหมเพื่อนสมาชิกนี่คือเม็ดแดงนะ พระซุ้มกอกำแพงนะ พระซุ้มกอกำแพง เม็ดนี้เม็ดดำนะเพื่อนสมาชิก อันนี้แร่ธาตุกายสิทธิ์นะ หรือว่าเหล็กไหลไผ่ดำนะเม็ดนี้นะ เหล็กไหลไผ่ดำ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะ เราดูด้านหลังเราดูทุกจุดนะ ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นด้านหลัง เราจะเห็นเป็นเม็ดดำๆแล้วก็จะมี เรียกว่าลงรักดำไว้อีกทีหนึ่งเราก็จะแตกต่างกันนะ เหล็กไหลไผ่ดำกับเม็ดดำเราจะดูแตกต่างกันเพื่อนสมาชิกเห็นเม็ดนี้ไหมเขียวๆนี่ไหมครับ อันนี้เราเรียกว่า ดินหลักเมืองนะ ดินหลักเมือง เราดูมวลสารดูเนื้อนะ เนี่ยดูเนื้อเขา คลาสสิกมากที่เราเห็นเป็นก้อนผงพุทธคุณนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ ก้อนผงพุทธคุณ เราดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะให้เพื่อนสมาชิกดูเป็นภูมิคุ้มกัน ไว้นะเวลาเราไปดูพระเจอพระแท้เนี่ย นะแต่ว่าก็ยังว่านะสายพระนี่กับสายอนุรักษ์ก็จะแตกต่างกัน ถามใจตัวเองนะ ว่าซื้อมาแล้วไม่จมซื้อมาแล้วขายไม่ออกซื้อมาแล้วขายไม่ได้เขาก็จะไม่เล่นกันนะจึงเรียกว่า ผิดพิมพ์ พิมพ์ไม่นิยมนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เป็นพระแท้นะ พระแท้เนี่ย นะ เหมือนเรา ดูเหตุการณ์หลวงปู่ทวดที่ผ่านมากำลังดังๆนะ ผ่าปากกับไม่ผ่าปากนะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี2497นะ2497ที่บอกว่ามี3พิมพ์ <laughs> นะที่พวกเซียนก็เรียกกัน3พิมพ์นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นพอมาเจอเหลนนะเรียกว่าตระกูลที่เขาสร้างพระ เรียกว่าเป็นพระหลวงปู่ทวดรุ่น 2497 เขาบอกว่ามีทั้ง 16 นะ 16 พิมพ์ โอ้โห เดี๋ยวนี้ คนที่มีพระ ของหลวงปู่ทวดที่คอเนี่ยนำออกมาดูกันใหญ่เลยนะที่บอกว่าเทียน ตีเก๊ไปเทียนเขาบอกว่าไม่แท้ไปแต่ท่านรีบเอากลับมาดูใหม่นะ พิมพ์อย่างนั้นพิมพ์อย่างเงี้ยมันมีตั้ง16พิมพ์นะ เนื้อว่านเนี่ยมี16พิมพ์นะ เพราะว่า นะโมโพธิสัตโตอาคันติยามะอิติภควาเนี่ยมี16คำคาถาบูชา นะโมโพธิสัตโต อิมายะอิติภควาเนี่ย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาเนี่ย นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาเนี่ยนับดู16คำ ท่านสร้างมา16พิมพ์นะ เป็นยังไงทีนี้คนที่มีหลวงปู่ทวดโอ้โหรีบนำออกมาดูกันใหญ่เลยนี่แท้แน่นอนนะถ้า16พิมพ์นี่เรามีสิทธิ์แท้เลยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยเห็นไหม พ่อใหญ่มหาก็มีหนึ่งองค์ในโอกาสหน้าจะนำมาให้ดูนะ นี่คือพระอุระท่านนะ พระอุระท่านดูฉ่ำนวลเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่คือพระอุระนะ ดูเนื้อสิครับดูเนื้อสมเด็จแท้นะโอ้โหแบบ ดูพระพักสิครับเห็นไหมเนี่ยอย่างนี้นะ เนื้อนี่ฉ่ำ นวลคลาสสิกนี่เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจิตรนฤมลนะนี่เพื่อนสมาชิกดูนี่ดูองค์นี้นะเห็นไหมครับอันนี้เป็น เม็ดนะเม็ดเหล็กไหลนะเหล็กไหลไผ่ดำฝังอยู่ด้านในเนื้อพระนี่เห็นไหมครับนี่ ฝังอยู่เลยนี่ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนี่เลยนะ ก็ให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ